ที่นี่คือ Private Pool Villa พัทยาสไตล์บาหลี ที่บรรยากาศดีและมีความเป็นส่วนตัวมากๆ หารตกคนละแค่หลักร้อยพร้อมอาหารเช้า โลเคชั่นดีใกล้หาดดงตาลเดินทางสะดวก ใกล้แหล่งร้านอาหารมากมาย จะมาพักเป็นคู่ครอบครัว หรืออยากเหมาทั้งหลังแบบ Exclusive ก็ได้หมด ใครกำลังมีแผนมาเที่ยวพัทยาเซฟคลิปนี้ไว้ได้เลย
มาเที่ยวกันวันนี้ พาทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ The Elite Resort Pattaya เดินเข้ามาก็จะเจอกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางที่พักบรรยากาศด้านในสงบผ่อนคลายร่มรื่นเย็นสบาย ที่นี่มีห้องพักมากถึง สิบแปด ห้อง เลือกพักได้ทั้งชั้นบนและชั้นล่าง และทุกห้องสามารถมองเห็นวิวสระน้ำที่แสงสวยทุกมุม จะถ่ายรูปมุมไหนก็ปังถูกใจสายคอนเทนต์แน่นอน
วันนี้ครอบครัวเราเลือกพักกันที่โซนด้านล่างนะคะ ภายในห้องพักกว้างมากไม่อึดอัด มีเตียงขนาดใหญ่นุ่มนอนสบาย มีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้อง และความเลิศอยู่ตรงนี้ พอเดินออกจากห้องก็สามารถลงเล่นที่สระว่ายน้ำได้เลย ถูกใจครอบครัวเรามากๆสระว่ายน้ำที่นี่เป็นระบบเกลือรับรองเรื่องความสะอาดได้เลยนะคะว่ายเล่นกันได้แบบไม่จำกัดเวลายาวๆได้เลยค่ะ
ตกเย็นถ้าไม่อยากออกไปไหนแบบครอบครัวเรา ก็สามารถสั่งอาหารจากร้านใกล้ๆมาทาน หรืออยากทำปาร์ตี้เล็กๆริมสระก็ได้หมดนะครับ ไว้ดีมากๆ เช้าวันถัดมาทางที่พักก็เตรียมอาหารเช้าไว้ให้ด้วย เป็นสไตล์ American breakfast รับรองอิ่มอร่อยกลับบ้านกันอย่างแน่นอน
เป็นอีกหนึ่งที่พักในพัทยา ที่มีมุมสงบสงบให้ได้ชาร์จพลัง และตอบโจทย์คนที่ต้องการการพักผ่อนแบบเต็มที่ในบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นส่วนตัว โลเคชั่นก็สะดวกมากจะขับรถออกไปหาอะไรกินก็ได้แค่ไม่กี่นาที
Weekend นี้แท็กชวนเพื่อนแฟนและครอบครัว มาเช็คอินกันได้เลยที่ The Elite Resort Pattaya นะครับ
มาพักมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย